ละนอโยมโน เพิ่นว่าเกิดกับตายเว้นล่างทมดินเนื้อเหม็นเน่าดอกพอเอ้ย คนทุกคนทั่วหน้าหาทางเว้นแม่นบ่มี ชื่อว่าความตายนี้มันแน่แน่ถาวรดังคำสอนที่พระองค์ตรัสจริงโลกเที่ยงตรงขึ้นเขา บ่ตายนุ่มกะตายเฒ่าบ่ ตายหงกะตายพาจากกันไปคนละกำแสนสิเอิ้นกะบ่เห็น ตายอีหลี ตายจนหมดตายจนเสียงเหลือเพียงดินสิ้นเป็นเท่า ตายจากลูกจากเต้าของเจ้าบ่เต่ามา บ่คือเฮาไปค้าหาเงินตามประเทศอื่นยังหูวันหูคืนว่าสิกลับเต้าคงไม่เห็นหน้าเจ้าง่ายได้ เจ้าสั่งไปวังวังเจ้าสั่งไปวังวังบ่เลี้ยวหลังคืนมาสั่งนอพอนอ คันบ่เอิ้นสั่งเกินขอได้เอิ้นสั่งไอ้ป่าแต่ลูกนั้นไว้ให้หำละกำอกหาความสุขบ่มีเลยแต่พอสันถ้าจันได้ตายไปนั้น กลางคืนพันเห็นหน้ากลางเว้นมาจิตหอดพรเห็นแต่แพ้พื้นผ้าแม่ตั้งไว้บายแล้วก็เล่าวาง เห็นแต่รูปเจ้าทายไว้มาคือเจ้าสิปากจาดอกพอเอ้ยไปกะเฮหุ่นหาว่าอยากเห็นเจอพ่อ นั่งนอนรอคอยท่าคำแดงมาได้นั่ง โจมมาอยากเห็นเดนอน มาอยากพบแท้ละนอนนอแล้วก็สำนอน คิดอยากพ่อ กะบ่พอโอนอสังเวียนกรรมดอกพ่อเอ้ยจิตอยากเห็นไว้งงซ้ำบงน้ำบ่เห็นเสียงดวงเดือนดาวอยู่ถึงฟ้า สุริยา คอยตั้งตะวันละคำแล้วตะวัน ลงกะไวมา บาดคุณพอสันทาจันนินามบอกขึ้นไว้พระจันทร์เทียมดอกพ่อเอ้ยจิตอยากหาหนทางสำงมเข็มอยู่ในน้ำยามนี้เป็นยามลำได้ทำบุญอุทิศทอดดอกพ่อเอ้ย ตลอดแก่เข้าน้ำทั้งท่านให้แก่พระสงฆ์ขอให้มาโมทนาส่วนบุญในวันนี้แนวใดดีลูกก็เตรียมมาพร้อมทั้งของหอมและเทียนธูปมากผู้บุรีพร้อมเตรียมไว้ถ้าแต่งทาน มีทั้งข้าวและน้ำโภชนาอาหารหวานหรือข้าวมีคมคู่สุอันว่าบกพร่องของใดดี ลูกก็เตรียมมา พร้อมของใดดีลูกก็เตรียมมาไว้ทั้งปัจจัยเบื่อบาทศาสตร์หมอนเสียผูกนุ่มๆทั้งผ้าดอกไม้คำ แนวใดดีเลือดประเสริฐลำลูกก็แต่งโย มาเอาสายาอยู่ดอนดอกนังสา บ่เห็นตัว บ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตาโอ้ยฝากไว้ตั้งแต่เสือ เกิดสิไกลกันดอกนายามสุขเจ้านั้นอยู่ใส่ดอกพอเอ้ย จังว่าสาธุเด้อจังว่าเทพทนไทยผู้หูทิพตาใส ขั้นได้ยินอาตมาได้กล่าววอนวันเอิญเชิญไปเอิญเชิญไปเอิญดวงวิญญาณ ว่าสันมาให้เด่น โอ้ยแม่นสิอยู่ภาคฟ้าแลแลแวกำดอกไฟใด หรือว่าวิญญาณเจ้าไปตกอยู่ พุ่นเมืองนรกหมกอบาย ขอให้นายยมพิบาลได้ปล่อยวางอย่าขังไว้ สิอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ ทางในทางนอกซอกมุมใดก็เอินอย่าเพิ่นแให้ด่วนมา หรือว่าวิญญาณเจ้านั้นไปค้าของในหนองมีแนวจองหรือแม่นผีพี่น้องน้ำป่องบ่ให้มา หรือแม่นผีผู้ญาเจ้าไปตันวางหนทางเดินแม่นไปเพิ่นอยู่ทางใดจังบ่มาดอกทางพี่ หรือแม่นผีหลักบ้านตันทางบ่ให้ย่างดอกพ่อเอ้ย มาเอาเงินเอาสตางค์ที่ลูกท่านให้มือนี้ไปจ้างเพิ่นไว้ ทางเป็นบ่อยตันดอกพ่อเอ้ย มาหอดหวยให้เจ้าไตขวามา มาหอดให้ยาไปสนปากข้ามาหอดนายาไปสนปากเขา ให้เจ้ามากินข้าว ข้าวหวานลูกเจ้าได้แต่งของแพงแพงลูกก็ซื้อหาไว้คู่สู่แนว คันเจ้ามาหอดแล้วเชิญเจ้ามากินข้าว คันเจ้ามาหอดแล้วเชิญเจ้ามากินข้าวเศร้ามีแห่งสากร เจ้าอย่าเฝ้ารีบร้อนไปที่นอกทางใดดอกพ่อเอ้ย ให้เจ้ามากินข้าวบายไข่กับปลาเชิญเจ้ามากินข้าวสาลิกาข้าวอ่อน มีทั้งป่าเป็นเพียงประสงค์จำดอกแก้วบองดอกพอเอ้ยรับเอากองกุศลแล้วจังกลับคืนไปหมองเก่า ขอให้มี
เมื่อนั้นไปรัดเอาเรียกเอาไปเทศอยู่หัน
ความสุ ขทุกหมื่นเท่า อย่ามองเศร้า
ไปลงได้ยังบ่ดีว่าซั่นว่า
เก่า มานุ
ไปรัดเอาตั้งหลายว่าซั่นว่า มันจะเร็วเร็วมันเร็วเร็ว
เก่ามานุ
คนนึงรัดเอาตั้งหลายแล้วว่าซั่น
โอ้ยนอนนา บัดนี้ในตอนนี้ ดวงวิญญาณคือสิมา ฮอดแล้ว เสียงแซวแซว พี่น้องกะสมเสื่อน อารังคนนั้นกะให้สะอื้น เหลียวจ้องดอกส่องหาดอกพ่อเอ้ย พวกลูกๆ หลานๆ พากันหาเอาฝ้าย พากันหาเอาฝ้ายมามัดผูก ผูกวิญญาณพ่อเอาไว้ ผูกวิญญาณพ่อเอาไว้นี่ เนาอยู่ยัง เนาอยู่ยัง ลาติกันล่วงล้ำ จังค่อยปล่อยให้เฮาไปดอกแม่เอ้ย รับเอากุศลผลทาน จังค่อยปล่อยให้เฮาไป ให้คืนโค้งก่อนสิปงก่อนตาน เรียกวิญญาณที่ได้วาง พอส่งคืนล่วงหน้าตอนท้ายบัดรับพร ให้เจ้าไปดีทอน ให้เจ้าไปดีทอน เจ้าผู้มากด้วยกองการ นั่งยนต์ยานผลบุญให้ดี ไปสวรรค์ฟ้าอย่ามีค่ามีค้างกลางทางหรือว่าเพิง จนว่าลวดว่าลืงตลอดเท้าวิมานแก้ว สู่เสถียรนันละนา สาธายุ อย่าแค่เขียนเมื่อจะลงมีตอง อย่าช้ำชอกเมื่อจะลงมีแทง เสวยทิพย์นิราศ สุขทุกดวงแดง สุขเที่ยงแท้บนสวรรค์นานเท่านั้น เอาละเนาะ ตอนนี้เรียกวิญญาณพักไว้นี่สาก่อน ขอพักผ่อนไว้แต่เพียงส่ำนี้พอดีแล้ว สิไหว้ลง สิไหว้ลงเย็นนา
เจตนาปริโยสาเน